แล้ววันนี้ค่ะ เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายในอุทยานแห่งชาติออบหลวง
วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ที่ไม่ว่าใครมาก็ต้องมาเช็คอินกัน นั่นก็คือช่องแคบเขาขาดหรือว่าผาจูบกัน และภายในอุทยานจะมีอะไรอีกบ้าง ห้ามพลาดนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่หน้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งจะมีไฮไลท์เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมกันค่ะ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และจุดชมวิวออบหลวงนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากบริเวณทางเข้าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะทุกคน
เดี๋ยวมาชมกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ถึงแล้วทุกคน
ทุกคน ผาจูบกัน
ถึงแล้วค่ะ สถานีที่หนึ่ง ผาจูบกัน
ระวังลื่น
ซึ่งตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้เลยทุกคน
ใช่ อยู่ในพาสปอร์ตของที่นี่ด้วยค่ะ
ใช่ เป็นรูปในพาสปอร์ตอุทยานด้วยค่ะทุกคน
ใช่นี่เลย
อยู่ในนี้เลย
เดี๋ยวไปดูของจริงกัน และทุกคนคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติออบหลวง ก็คือจุดชมวิวออบหลวงค่ะ ที่นี่คือผาจูบกัน
วิวออบหลวง ภายในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ คือช่องแคบเขาขาดที่มีหน้าผาหินขนาบลำน้ำแม่แจ่ม โดยที่คำว่าออบเป็นภาษาท้องถิ่น แปลว่าช่องแคบ ส่วนหลวง แปลว่าใหญ่ ดังนั้นออบหลวงจึงหมายถึงช่องแคบขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งตามประวัติดั้งเดิมเล่าสืบต่อกันมาว่า ลำน้ำแม่แจ่มสมัยก่อนเรียกว่าแม่น้ำสลักหิน พอแม่น้ำได้เจาะภูเขาหินลูกหนึ่งจนทะลุไหลผ่านเป็นลำน้ำตรงบริเวณออบหลวง เกิดเป็นช่องแคบเขาขาดอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน สะพานออบหลวงสร้างขึ้นเพื่อข้ามบริเวณช่องแคบเขาขาด ซึ่งเป็นหน้าผาหินที่มีความสูงประมาณ สามสิบสอง เมตร และยังเป็นจุดชมวิวออบหลวงมุมสูง ที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเก็บภาพสวยๆ ระหว่างเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ
และหลังจากที่เราเดินข้ามสะพานมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นสถานีที่สอง คือดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ และตรงนี้ค่ะ เป็นสถานีที่สาม คือหลุมฝังศพมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นสุสานมนุษย์โบราณ และเดี๋ยวสถานีต่อไปค่ะ คือสถานีหินแกรนิต
นี่ ถึงแล้ว สถานีหินแกรนิต
ใช่ค่ะ บริเวณนี้คือหินแร่โบราณ เราจะพบหลักฐานเป็นจำนวนมากอย่างที่เราเห็นเลย
ตลอดทางที่เราเดินมา
ใช่ เขาบอกว่าเอาไปใช้ทำเป็นเครื่องมือล่าสัตว์ ขวานหรืออาวุธประจำตัวของมนุษย์ในอดีต
ตั้งแต่สมัยโบราณ
ใช่
โอเค ไปสถานีต่อไป
ไปกันค่ะ ไปค่ะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
ไม่ไกล ไม่ไกล น่าจะอยู่ตรงป้ายสีเหลืองแล้วมั้ง ภาพเขียนโบราณ
สถานีที่ ภาพเขียนสีค่ะ
อยู่ที่ผนังถ้ำทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปซูมให้ดูชัดๆนะคะ เป็นภาพเขียนโบราณทุกคน อันนี้เขาบอกไหมว่าเป็น เหมือนอะไรอะ นกเหรอ
ใช่ มี รูปที่ล่าสัตว์ ตรงนี้น่าจะ
เป็น
สถานี
รูปเรื่องการล่าสัตว์แล้วอะไรนะ
ใช่ ล่าสัตว์ การใช้เครื่องมือหินหรือกระดูกต่างๆ นี่เลย เป็นเรื่องของการล่าสัตว์
อ่าฮะ
อ่า มีกระดูก มีหิน
มันภาพตรงนี้ทุกคนขาวๆเนี่ย
ใช่ อันนั้นเขาบอกว่าเหมือนช้าง ก็เลยมีชื่อว่าผาช้างด้วย
อ่า เป็นที่มาของสถานีนี้ที่ชื่อว่าผาช้างนะคะทุกคน
ใช่ ภาพเขียนโบราณ นี่มีชัดๆอยู่ น้ำ
อืม ภาพจะเป็นประมาณนี้ ช้าง แล้วก็มีคนล่าสัตว์
ที่เราเห็นบนโน้น ใช่
โอเค เดี๋ยวไปสถานีต่อไปกันต่อ
ไปค่ะทุกคน เจอกันค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจุดชมวิวดอยผาช้างกัน
เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้วิวสวย
ใช่ ไหนๆเดินมาแล้วก็ขอแวะขึ้นไปชมสักหน่อย โอ้ยลองหัวชนนะ
นี่ทางขึ้นจุดชมวิว ไปทางซ้ายนะคะ
ค่ะ
มีป้ายชัดเจนนะทุกคนไม่ต้องกลัวหลงนะคะ
ป้ายชัดเจน ทางเดินเป็นหิน เป็นขั้นบันไดเรียบร้อยค่ะทุกคน เดินได้ เดินได้ ทุกคนเดินได้
เดินได้แคบนิดนึง
ทุกคนเดินได้
เป็นช่องหินตรงนี้ค่ะ นิดนึงนะ แทรกตัวเข้าไป
แทรกตัวเข้าไป
ตรงนี้เป็นวิวมุมสูง วิวมุมสูง
แต่ก็ยังขึ้นไม่ยากนะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน นู่นเลย
โอ้ระวังระวัง
เหนื่อยอ่ะ โอ๊ย อะไรทุกคน ชันมาก
เฮ้ย
ว้า
ขึ้นถูกทางใช่ไหมเนี่ย
ไหนป้าย
โอเค และแล้วค่ะทุกคน
ถึงสักที
นี่ก็คือ
นี่แหละ
จุดชมวิว
ดอยผาช้างค่ะทุกคน มุมนี้เลย โอ้ เหนื่อย
แต่ก็มาถึง
ในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่คือจุดชมวิวดอยผาช้าง
ดอยผาช้าง คือหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่มีสีน้ำตาลดำ มีลักษณะคล้ายกับช้างตัวใหญ่กำลังนอนหมอบอยู่ ห่างจากออบหลวงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สี่ร้อย เมตร บนยอดดอยจะเป็นจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นน้ำตกแม่บัวคำ ออบหลวง และทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ได้จากบนนี้เลยค่ะ
และเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่นะคะ ก็ยังมีอีกหลายสถานีให้เพื่อนๆไปพิชิตกันเลย ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโล ใช้ระยะเวลาเดินประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
และเราก็ย้ายกันมาที่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติออบหลวง ที่ถ้าใครไม่มาจุดนี้ก็ถือว่าพลาดมาก เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องลานกางเต็นท์ที่มีความสวยงาม ที่มีวิวเบื้องหลังเป็นผาน้ำตกขนาดใหญ่ นับว่าเป็นจุดแคมปิ้งที่มีวิวสวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งในภาคเหนือเลยก็ว่าได้ ซึ่งเรา confirm เลยว่าของจริงสวยสมคำล่ำลือแน่นอน
และทุกคนคะ นี่แหละค่ะ น้ำตกแม่เตี๊ยะ
น้ำตกแม่เตี๊ยะ เป็นน้ำตกที่มีความสูงกว่า แปดสิบ เมตร กว้างถึง สี่สิบ เมตร ทำให้สายน้ำที่ตกลงมาเบื้องล่าง เป็นละอองฟุ้งกระจาย จึงมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน เพื่อนๆคนไหนที่สนใจมาแคมปิ้ง ก็แนะนำให้จองผ่านระบบออนไลน์มาก่อนเข้าใช้บริการนะคะ น้ำตกแม่เตี๊ยะ คือจุดหมายปลายทางที่แนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะไม่ว่ายกกล้องขึ้นมาจากมุมไหน ก็สวยไปหมดจริงๆค่ะ
แล้วครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่อุทยานไหน อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย